เอ้ยก็ มีในใจนี่แหละให้น้องอยู่ดีมีแฮง
ไปหาเจ้าเมื่อกี้นี่ทองเลยไปเห็น เลาะไปเลาะมา
เบิ่งแยงโดยนำกันนั่นแหละ
อืม
น้อง
บ่มีหยังเนาะ
คิดฮอดแต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพราะว่า
พ่อไว้นะ
เมื่อมาอยู่นำพ่อบ่พ่อสิเมื่อป้าได้เด้น่ะ
เมื่อว่าล่ะ เมื่อ
มือวันยาบ่ เมื่อเอาไปได้เด้อ
โตบ่
เออเมื่อละวะ <laughs> เราเงือกหัวเออละวะ
เงือก
เมื่อเอาป่าเด้อล่ะเด้อ
<laughs> โอ้
หาเด้อล่ะเด้อ
เออ หูความเนาะเออเพิ่นน่ะหัวเพิ่น
เมื่อน้ำยาเลยเออว่าติ
บุญคิดซะว่าบุญเฮามีส่ำนี้เนาะ
เอื้อยเราเว้าหั่นแหละเออ
โดย
ผ้ากำพลอย
พัฒนามาอยู่สำนี้นะ
อืม
อืม
คิดไปเนาะ
เฮาช้างได้ซำนี้เนาะ
บ่คันว่าเฮาเป็นคนอื่นเฮาคิดแบบว่าพากลูกพากเต้าเฮาก็ยังคิดนะ
เอาเอื้อยก็ให้ได้บาดนี้ <laughs> คือคอยน้ำน้องแหละเนาะ
เมื่อน้ำเพาะบ่ล่ะ
ปกติเด้ไผก็เคยอยู่นำกัน
ใหญ่ก็จังเหมือเนาะ
น้องอยู่ใช้ได้
อ่า
ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นทางน้องทองใสกับสาวบุญเพิ่น สบายดีเด้อโดย
โดยสบายดี
เอาสบายดีเด้อทางนี้เด้อ
โดยสบายดีโดย
โอ้ เอาข้อยคิดว่าเจ้าเมื่อแต่มื้อเช้านี่ได้ยังอยู่บ่ซะ
โอ้ยเมื่อแหละบัดนี้แหละทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากให้เอาซื้อข้าวซื้อหยังมาให้ทางแม่ตู้
กินเอา
โอ
ก็เลยกลับเข้ามาอีก
้ เออๆๆ
<laughs> ก็สิซ่าในสั้นก็ฮอดแล้วป่านนี้
อ
ก็ว่าเตืรียมตัวสิออกเมื่อแล้วเพิ่นบัดบอกมานำหลัง
ม อืม
ว่าเอาเวไปก่อนว่าบัดเพื่อสิมาฮอดบัดเวใส่หนูยังอีก
โอ
ซื้อนั่นซื้อนี่เลยสว้ยเองมัน
ปันได้กระมูอะไรเด้
โอ้ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปใช้จานนั้นเลย
มา
ถ่ายรูปกับลูกเพิ่นได้น่ะ
ก็เอามาจา
เอา
โดยๆมาอันน่ะนั่นเนาะมาลาหั้นแหละเนาะก็สิว่าแล้วก็กลับบ้านบัดนี้ก็
แม่นมา กี้ก็ว่าสิเมื่อแล้วลาแต่ว่านนี่
โอ้ <laughs> ลารอบสอง
ลารอบสองวัน
อ
เอาเนาะเอาไว้
นี้นั่น
ืมๆๆๆ
คือเสียงเราคือ
อืมซื้อกับข้าวกับ
เอาเลย
โดย
น้ำเนาะ
เนี่ย
สบายดี
โดย เบิ่งซะเดี๋ยวอันมาหาทางน้องทองใสเพิ่นก่อน
มาลารอบสอง ลารอบสองบ่นี่โดยโอเค
เนาะ โดย
ลารอบสองลารอบสองเราลาแต่ว่านนี่
ลารอบสอง <laughs> โดย เป็นจั่งใดน้องทองใสนอนหลับอยู่เมื่อคืนนี่
มาแหละมาแวะซื้อของอยู่ตลาด
กะรับอยู่หน่อยกะ
หลับอยู่บ่
โดย
อืม
เหนื่อยพี่อังกฤษอะไรเลยนับรับเร็วแน่
ลา ซื้อข้าวซื้อหยังนี่
อื
เอ้ยครับ
ม
เลย
นี่
เลย
เพื่อเวซื้อรถหมู่ว่าสิไปไกลเลย
เอาหยังมาให้ลูกสาว
เนี่ยในขนมเนี่ยกินเนี่ยเขาเงินเนี่ย
เวซื้อรถนำ ไปอยู่ในบ้านเรา
ของอยู่ของกิน
โดย
อืม
เขากินเขาเข้ามา
เผื่อฮอด4 โมง
เลย
5 โมง
พอนะ
ใหญ่มามันรู้จักดอกทางไป
ข้าวบ่หรือเป็นหยังอันนี้
พอ
หัน
ข้าวบ่
พอ
เ
4-5 โมง
ใหญ่มาแล้วรู้จักดอกทางไปหัน
ออ บ่
คนนี้ใน
อืม
พักอยู่พุ่นก่อน
เห็นเขาหาออกแต่ไผก็ยังว่า
ทำนี่
ป่วนลูกเขา
อืมอืมๆๆ
แต่กี้โอ้ยจอยจังหลอยจังจอยอยู่
บ่
ลูกก็จอย
กะ
ไกลเติบบ่เนาะ
ทีนี้โอ้ย
คิดฮอดให้แหล้วเรื่องลูกนี่
จากนี้เมือน่ะ
มันอ้วน
ไกลเติบบ่
ฮอดแล้วก็ต้อง
ชะมอง
ประมาณ
จำเป็น
เขาแลมเดี๋ยวนี้
จักกิโล
ใจลายเนาะ
ตะเกียชะมองเขาโป่ง
จะหากัน 4 ชั่วโมง
อยู่บ่ได้เนาะ
ที่แรกก็ว่าสิบ่กลับมา
ป๊า
กินน่ะล่ะ
แหละ
โธ่
เอาของมาให้
ทางสาวบุญนี่บ่เมื่อส่งเพิ่นฮอดเลยบ่
โดย
แม่นไปเมื่อนำกัน
ป๊า
เรื่องการที่อย่าพูดว่าใกล้
ข้อยว่า
อย่าคู่ใกล้หรือไกลเมื่อนำกัน
ระยะเส้นทางนี่ข้อยยังย้านแล้ว
บ่
ไกลทางก็บ่ลุกปกเป๊กยาก
บ่ เออ
คือว่ามีอันขัวจมพร้อมบ่
ก็สิบ่ได้เข้าฮอดบ้านดอก
อ้าว
อืม
สิจอดอยู่ฝั่งพี่เพราะว่ามันทางมันยาก
อ
เจ้าบ่ได้เข้าให้บ้าน
ยาม
ืม
เจ้าสิพักใช่ซะ
สิเพื่อนป้าเพิ่นอยู่เยื้องทองใส
เออๆ
มึงกลาง
ฮอดบ่ประมาณ3ชั่วโมงขับรถหรือสอง
มึงกลางไก่พวกหน่อยแล้วมึงกลาง
กลัว
กว่าอีกบ่ป๊าเผื่อซุเจ้ามาบ่ค่ำบ่
ก็สิพักอยู่พุ่นเลยคันมันค่ำก็ได้มื้อซะมื้ออื่นพุ่นแหละ
พักหาพักโรงแรมแถวนั้นได้เนาะ
แม่น
เออรุ่งเช้าจากนั้นเนาะ
คันเฮาสิ ทางมันบ่มันคันคือทางไซโนมาพี่ใครอยู่
อืม
เจ้าก็เห็นว่าทางจากอัน บ้านพี่ไปภูฮอดหลักสามก็ยากแม่นเส้นเลข 13
โอ้เลขที่ 13 บ่เออยาก
โอ้แม่นแม่นแม่น
ทางมันยางอยู่แต่มันเป็นลูกรัง
ๆเออ มันบ่คือไป ชายแดนเนาะชายแดนนี่มันทางสบายพี่น้องเอ้ย
แม่น ทางพี่ใครแน่ทางนี้
เออ
แม่นมีแต่ขุมเนาะ
แม่น
ของหนาวเลย
โดยๆกดดันแรงแล้ว
ว้าวไปห้องน้ำ ไวๆเด้อ
เออ
กดหลันแห้งเลยเข้าห้องน้ำพี่น้องเลย
อันนี้ก็เลยแวะอันเอากับข้าวมาส่งเพิ่นบ่ข้าว
แม่นกับข้าว
ยัง
น้ำ
แน่ซีน
ข้าวสารบ่
อ
แม่นข้าวสารืแม่ซื้อ 20 กิโลมาให้ค่ะ
ม อืมๆๆๆ
ผู้ใหญ่เพิ่น
ว่าสิกุ้มเหิงเติบอยู่ดอก
จังว่าเรากินสามคนเราก็จักสิ
หารถ
อืม
แม่น
หารถ
พอจั่งใดแหละ
อีกอย่างก็
หารถหารถ
ข้าวก็สิกินบ่หลายปานใดดอกเนาะ
เลยเอาทางเพิ่น
เด้อ
โดย
เดี๋ยวไปนั่งนั่นก็น้ำมันพายย่อย
เออ <laughs> โดยๆเอาๆๆซั้นเนาะโดยเดินทางปลอดภัยเนาะ อาจั่งใดอีหล่าขอมาลาครั้งสุดท้ายน่ะหือ พ่อเอาหยังมาให้กินนี่ <laughs> เอ
น่าใหญ่จังเลยเรานั่ง
้
จะว่าเห็นอันพ่อมาอันล่าครั้ง
ย
ละ
สุดท้ายสิเมื่อแหละจะว่าสิเมื่อนำพ่อจักนาง
เดี๋ยวไปเจอ
หึ
อืม
จังจาน
บ่สิแล่นเมื่อนำพ่อจักล่ะ
อืมโอ้ลูกเพิ่นก็พู้
คนใดสิเมื่อนำพ่อนะ
ป๊าเป็นผื่นแท้แม่เฒ่าอันนี้ เนาะ
บ่มีไผแน่สิเมื่อนำพ่อ
พดได้
กดแดด
บ่มีไผเมื่อดอกเนาะอยู่นำไปตู้บ่ลูก
อืม
<laughs> เนาะไปตู้เนาะ บ่ได้สิให้อีก
อือๆ
พดแดดบ่ล่ะ
เด้ออีนาง บ่นาง
อ่ะ
ไว้ล่ะ จะสิให้รอบสองบ่พ่อมาแล้วสิให้รอบสองบ่บัด
อืม
ฮะ
อ้าว จบเมื่อกี้นี้เลยหอดบานนะบ่วะ
โอ
จะเราไปขึ้นร้ถมาพะวะ
อา
โอ
เอ้อ
เดี๋ยวดีใจ
ป๊า ป๊า
โอ้ น่ะ
แม่นหยัง
ภาษายังอีหล่ะ
เอาจ่าจะน้องยำกี่บ่
ฮะ
จ่าเนี่ยเยอะ
ขนมมุนขนมมุนคือยำคนตะแปลกของอัน
<laughs> บ่รู้หยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนั้นหมายความว่าในไรล่ะนะ ฮะว่าให้ฟังหน่อยกว่าลูก
อย่าให้กันสิไปจัก
เอามันตกแต่มือแล้วก็ให้
โอ้บางทีก็อาจจะแบบว่า
อืม
อย่าญาติขนมกันเนาะปันให้น้องกินซะอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องเลย
อืม เต้านมนี่ล้างอยู่บ่แม่เฒ่าเต้านมน่ะเจ้าล้างนำแหน่เด้อเต้านมน่ะ อืม โอ้มีเต้าเดียวนี่บ่เต้านมน่ะ
เออ
เออเตาเดียว
ล้างเลยลูก
อืมๆๆ
มีแต่เต้าเดียวเนี่ยแหละ
อืมเตาเดียว ล้างเจ้าล้างแล้วต้มน้ำร้อนนำฆ่าเชื้อนำ
ลู กยังปมนักกะ
โอ้ยบ่ได้ถึงจังจงต้องเห็นเด้
อืม อืม
ก็ตะเบินรู้
เอ้าได้เงินมาแต่ไสอีหล่ะคือกำเงินจะรออยู่
ญาติบ่ได้เพียงกับปุ่มมันมื้ออื่นบ่แม่นมาสิลงมื้ออื่นนี่
เป็นหยังอีหล่ะเป็นหยังอยากได้หยัง
มื้ออื่น เอาจะได้ปึ้ม
เข้าโรงเรียนนี่บ่
คนให้เงิน ลงโรงเรียนน่าก็ยังไกลอยู่บ่ได้ยินข่าว
สิเข้าแล้วบ่เข้ามื้อใด
นี่หาตอนนี้
ยานบ่ได้เพียงไปชื่ออยู่โรงเรียนพุ่นถามเอา
อืมอยากได้เครื่องเรียนบ่
ไหม
โอ้โอ้ๆ
ประคือช่างแพน
วันนั้นยังชื่อน่ะ
อืม
หนึ่งไปเท่าคือแซน
ถือว่าลูกเขยอันลูกเขยนี่ก็มาลา ครั้งที่สองเนาะแม่เฒ่า อืม
ประอันอ่อนนะ อันนะ
ประคือ บัตรคือ
อืม
บัตรคือปะหนึ่ง
เป็นชุดเป็นหยังเจ้าก็มีอยู่บ่อีหล่ะ
เออประมาอ่อนคืออ่อน
ชุดเครื่องเรียนเครื่องหยังน่ะยังอยู่บ่ยังมีอยู่บ่
ยังมีตัวนึง
วันนั้นเอาเราชื่อน่ะ
อืมโหพี่น้องสองคน
ยานบ่ได้เพียงกับบ่มหั่น
เข้าสองคนแน่เนาะบ่ปอได้ได้อีหล่ะ
บ่แม่นบ่สิลงมาอื่นนี่
ปสาม
เออน้องเจ้าได้ซะ
ปสอง
อื
แปะมันก็จำภาษามาไว้
ม ผู้ไปเลยบ่แม่นไปหาพ่อบ่นะอีหล่ะ
เอาไปซื้อเองดอก ไปนำพอบ่
มาพี่ ไปหาพ่อไปจักบ่
เอ็ดสี่
เออไปหาพ่อพี่
เอ็ดไป
เดี๋ยวเราบ่น่ะ
พ่ออยู่ไส
ดูใช้เอื้อล่ะ
ชี้ดูอยู่ไสพ่อน่ะ อยู่ไสพ่อน่ะ
กูขึ้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปเจ็ด กูมี
อยู่ไสพ่อเด้
ผมหนึ่ง
<laughs> นมเพิ่นซื้อมาให้กินนี่บ่เออ เป็นนมกามะลิ
เฮ็ดจักอีเรา
ได้จักมื้อนี่ป่องหนึ่งนี่
มันก็ไล่มือแล้วลูกเอ้ย
ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่ง
ว่าแล้ว
กลัว ว้าเวลาเราเอาไว้แบบบ่มีตู้เย็นมันบ่บูดบ่ซั่นน่ะ
เข้ามานั่นถ้วยหนึ่ง
เออ
แมลงเราไม่ได้มานะแต่เกเห็นไหมนะ
บ่นี่ได้นมนี่ได้ได้จักมื้อนี่
นมนม
เออเนนมันก็ลายมือแล้วนี่ได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายพุ่นละ
นี่ เอ อ
มันไม่ได้กินดุ
อืมแลอันมาอัน บ่มีตู้เย็นใส่มันบ่บูดบ่
บ่มี
ไอ้ชั่ว
บ่บูดติจะตั้งแช่น้ำไว้บ่
เมียน
อีไม่ขอหัวขามือแบบนี้
พาน้องชายลงพุ่นแล้วเมียนในตู้เย็นเขา
โอ
มัน้ไม่ได้ลงหัน
ที่ไปปลาไหม
เออๆ
ไหนไปปลา กับอาจอย
Nào trời
อ้าผู้
từ đấy cũng ngồi trời lột cái gì đấy
สาวแตวพี่น้องเอ้ยมาทางไหนเด้
cái mồm nó lột chạy thì
เนาะ
หัว
เอ้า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 
ร้านจะรับแล้วของเรา
อ้าผู้
ไม่
มาทางไหนเด้เนาะ อ้าวว่าอยู่อ่ะ สบายดีเด้อเลย ป้าพากันมาทางใดนี่
สบายดี
เนาะ
สบายดี
อืม
ขายเครื่องบ่
บ่มาแต่วัด
เราวงเนี่ย
ฮะ ลงวัดมาเจ้าโอ้
ไม่ใช่ขนมมัน
ลงวัด
นี่วันพระเด้เนาะ
มาจากวัดเลย
อื
ยังมาเอา
ม
สาวเซลพี่น้องเลยเนาะ
เราไปสแตไปไหว้พระอยู่วัด
สุดท้ายโหว่าคือ
วัดใช่เอ่ยนะ
ไหว้พระ วัดไม่ค่อยโคคันนี้ค่ะ
เออ
มันเจ้ามันเจ้า
เฮ้ยเตะไปวัด
เออเออเออ
โอ้มื้อนี้วันพระเด้เนาะพากันไปทำบุญ
เลย
เดี๋ยวไปทำบุญ
นอนแล้วไปเลย
หาแต่มา โอ้
โอ้อยากนอนบ่น่ะ
นอนแล้วลานนอน
ไปจมบุญมาอยากนอนบ่หำ
อืมอืมอืม เนาะพี่น้องเพิ่นน่ะ
แต่พอถึงว่าเห็นเฮือนมิดซิมอยู่ปิดประตูอยู่สิดอก
มาเพิ่นก็มา เออ
โอ้เพิ่นไปทำบุญ
จะมาหับสาวเตวบ่
ไปชมน้อง
ไปส่งน้อง ส่งไผน่ะ
อืม
ตักบาตรตักบาตร
ส่งสแตล
โอ
ก่อนตัวเปล่า
อ้
สแตืล
จะมาเอาฮอดพี่เดี๋ยวไปส่ง
ม
บอสแตลย่างไป
แล้วพุ่น
เปิดร้านเอาก็คอยเราปัดไป
เก่งดีเนาะสาวเตวก็
ย่างไปชมน้องขี่รถ
เขายังไม่ทันฉุก
โดย
ไปชมน้อง
เอาแล้วบาด
นอนเติ้งช่วย
โอ
คุยภาษา
้
เป็นไปตักบาตร
เพิ่นได้บัดนี้เฮาบ่รู้เรื่องได้บัดนี้ได้
เนาะเว้าภาษาเฮานี่กว่านี่
เออเออเออ
เอ้า
ไป
ว่าพาไปลงวัดเมื่อเช้านี้แต่ว่าแม่เฒ่ากำลังนึ่งเขา
อืม
โอ้ข้าวยังบ่สุก
โดย
เราบ่ได้ไปนำ
บ่ได้ไปน้ำ
แต่มันของอะไรนาง
อ๋อ
อืม
เออเว้าซี่ก็สิเข้าใจนำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่ดอก
<laughs> อันนี้เว่าภาษา
เออ
ฝรั่งนะ
เออ เว้า
คนละเรื่อง
เออ
ภาษาเพิ่นน่ะบ่รู้เรื่องเลยเด้อพี่น้องเอ้ยก็คือ
เลยบัดนี้
อ๋อ
ความหมายนี่หนึ่งข้าวบ่สุก
แม่เฒ่า อย่าเว้าหลายภาษาฝรั่งหันเว้าภาษาลาวเฮานะ
ภาษาพลัง
อ้าวอยู่ในนี่น่ะบ่ได้นั่นเพิ่นบ่ลงบ่ได้บ่ในนี่น่ะลงวัดในนี่
อะไรไหม อะไร
บ่มียาโค
บ่มีครูบ่
เอ้ายาคูไปเบิดแล้วบ่
นอนไปนี่
เพิ่นไปแล้วเพิ่น
อ้าว
อ้
นอนลง
เป็นบัตรห้างแล้วบัดนี้
าว
เฮาคือว่าสิเฮ็ดวัดให้คือว่าบ่มีครูคือว่าเฮ็ดวัดอี
เนาะ
บ่เฮ็ดให้ยาโค
หยังให้แม่เด้
ไปนอนลง
มา
พระองค์เดียวบ่อยู่องค์เดียวแล้วตะกี้
นอนนี่เลยคือได้นอนตึงนึง
โอ
เอ้อ
อ
อะไรจะ
ืม
มันก็บ้านสแตวมันก็บ่มีงานในวัดจักเทื่อแล้วจ้ะบ่มีครูเนาะสแตว
กัดเช็ดให้กัดเรา
เนาะ
เนาะ
นี่ก็
อืม
ต้นเท่านึงบัดนี้
อื
ๆโอ
เวลาตักบาตรหยา
ม
้
ดน้ำกับเพิ่นก็มา
โอ
อืม
น้ำ
เวลา
้
มันไหม
เดือนเก้าเดือน10
อ่าแม่ตู้ได้เข้าแล้วบัดนี้เนาะ
ให้จ่อย
อืมได้ข้าว
อืม
โอ้กุ้มหลายมื้อเติบแล้วบัด
แล้ว
จะสองปอง
เออนมสอง
เพิ่นก็
อัน
ฟอง
ได้เนาะ
นั้นปังนมอะไร
น้องก็
เอาไว้
เมื่อมื้อนี้เฮ็ดได้
ไผสิเมือ
อืม
อืม
ใช่
อ๋อน้องชายบ่
น้องเคย
น้องชาย
โอ้ได้เรื่องสิ
น้องเคยบ่
น้องเคยน้องเคยเราท้องใส
อืม
เป็นได้ซะเจ้าก็คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่เพิ่นในเมืองแล้วก็
ก็น้องเมื่อก็แม่ก็สิลำบากป้าก็เฮ็ดได้เนาะเอ้ยก็บ่
เออ
อืม
แม่นว่า
มันไม่ได้นั่งคนละก็อีนั่ง
ในฐานะ น้องเคยแต่เดี๋ยวนี้เป็นว่าน้องชาย น้องไปแล้ว
อืม
เอ้ยก็สิเฮ็ดได้บัดนี้ตายก็บ่ได้อยู่นำแม่แล้วบัด
อืม
เอ้ยก็อยู่เฮือนผัวก็ให้น้องชายเบิ่งแม่ก็เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งแม่แล้วบัด
อืม อืมอืม
ก็สิมีแต่แม่และกับหลาน
อืม
มีแต่แม่กับหลานก็น้องหลานนี่แหละสองคนนี่แหละ
บัดนี้เนาะ
คือว่าแล้วเจ้าก็
อืม
ลูกน้อยเนาะ
ลูกน้อย3-4คน
เออโถ
โห
แต่ละมื้อก็แม่เอ้ยขนม
เดี๋ยวครูอันค่าเด็กน้อย
อืม
เฮ็ดได้ลำบากเอ้ย
อื
อ
ม
ื
ไปหาคุจิลาเมื่อวานนี่คน
ม
เปิดหัวคือเปิดแล้วแกหรอ
สั่งว่า หาให้ได้แล้วเอ้ยเอ้ยลอยโตแต่ 100 บาทเพิ่นว่า
มาแม่มาแม่
เป็น
อืม
นั่ง
พิษแล้วก็แม่งอดตาดมือใช่บ่ได้ขายใช่เมื่อวาน
โอ
โอ
มาแม่หรอ้
ยเนาะ
เป็น้ไผเป็นไข้จนให้หมด
จก
แดด
มือ
บ่จกหู
ลูกเอ้ย
จกเอา
โอ
มา
้
โอ้ย
พี่แดด
ยเจ้าสิไป
อันตราย
แดด
แล้วก็
ได้จก
สร้างจก
แดด
แม่งอด
แม่
หูนะ
เป็นไข้มื้อชื่อเนี่ยได้300
ใครอยู่แม่งอดขี้เข็บแฮงฮะนัก
โอ้ยแม่นแม่น
มาแม่
อืม
แม่งอด
อืมปกตินี่ขี้เข็บได้เนาะอยู่หูอันแมงจี
ใส่ในบ่มใช่ไหม
อืม
ดอนี่
อันนี้แมงงอดก็อยู่ในห้องคิดรอ
ไม่งอดก็อยู่
อื ม
อืม
เมื่อย
อ้ายเนาะ
หา
เป็นจั่งใดซะลูกผัว
เอ้ยก็ลำ
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยอยู่บ่
แล้วก็ขุดซอย
มันอาย
โอ้ใครแหน่ซะ
จาน
อืม
เนาะ
อันนั้น
อืม
มันเป็นแบบที่ก็ลงมาแบบนั้นนั่นแหละเบิ่งก่อนเบิ่งต่อไป
อืมๆเบิ่งไปเรื่อยๆอืม
แต่ว่า
บัดนี้บัดคือทั้งเอื้อยเรานี่ก็หลายความคิดแล้วบัดนี้เนาะคิดใส่ทั้งแม่แน่
ทำได้เอ่ย คิดทางแม่
อืม
บัดนี้
ทางคนแน่
แต่ทั้งครอบครัวตัวเองแน่
แห้งหนัก
คำสิยื่นพุ่นยื่นพี่บัดครอบครัวตัวเองก็บ่มี
อืม
เนาะ
อืม
ที่ไปทันว่ามีนำมีว่าแม่ย่าเพิ่นบ่ได้ปันกันปันข้าวกันว่ากินนำกันแต่ไปกัน้
อืม โอ
อืม
แล้วก็แม่มาแล้วก็ให้เพิ่น เทื่อละชอบเครื่องชอบเพิ่นสิให้เพิ่นเอา
อืม
อืมๆๆ
มากิน
อืม
อืม
บัดนี้ปันไผปันมันเอ้ยบัด
มาแม่น้องทองใส
เข้าบัดน้อยบัดนี้
ปะโตซะแล้วบัด
มาพี่มาพี่
อืม
เอ
นั่ง
แบบนี้ได้เนาะ
้ย
อาทิโทเนาะเออ
เลยเลย โอ้มาแม่ลูกเต้านี่โอ้มาแม่นี่มือสุดท้ายได้นี่จะงามใดได้สิได้มานี่
ใช้อันน่ะซื้อหยังมาต้อนแม่เฒ่าน่ะ
ไปหาพ่อ ผมละเกิน
อืม
คือข้าวเนาะข้าวกับนม
คิดฮอดถึงกันแล้วนี่ลูกน้องก็เลยเนาะ
สองกล่อง
อืม
เฮ็ดได้
เคยอยู่เคยกินนำกันเนาะ
อยู่ดีมีแห้งแล้วน้องก็ได้
อืม
เอ้ย
ผูกแขน
ใจหาย
ก็คิดฮอดคือกัน
ลาแล้วบ่อันแม่ป้าก็เอื้อยก็ผูกแขนให้น้องเขยแล้วบ่
เอาไปเอา น่ะใจโต
บ่มีหยังให้
บ่มีหยังให้
ในฐานะเอ้ยก็ มี
มีให้
ไปหาเจ้าเมื่อกี้นี่ทองเลยแล้วไปเห็น
ในใจนี่แหละให้น้องอยู่ดีมีแห้งแล้วก็
เลาะไป
อืม
เบิ่งแยงโดยนำกันนั่นแหละเอ้ย
เลาะมา
อืม
น้อง
อืม
บ่มีหยังเนาะ
คิดฮอดแต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพราะว่า
เฮ็ดหยังบ่ได้
อืม
เฮาเฮ็ดบุญได้ซำนี้
น้อง เอ
นะ
อ
อืมแม่นความเจ้าเนาะ
เฮ็ดบุญร่วมกันมาได้ส่ำนี้เนาะกับน้องเคยเนาะ
เฮ็ดบุญได้ซำนี้
แต่ตั้งแต่อยู่ร่วมกันนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้มีบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังติทางน้องเคยก็
บ่ได้เฮ็ดผิดดอกน้อง เพิ่น
ถือว่าเรากับคนดีเนาะ
หาอยู่หากิน
อืม
อืม
ปกติ
เจ้าก็คิดเสียดายเราอยู่บ่ที่ว่าเราไปนี่ก็
เสียดายน้อง
สุดๆแน่เนาะเราก็ได้อืม
เสียดายน้องชาย น้องชายของเอ่ยคนดี
อ
อืม
เป็นคืนดี
ม
มีแต่เห็นแต่ผู้เดียวนี่แหละหาอยู่หากินให้แม่มีหยังก็เอามาให้แม่มีปูมีปลามี
อืม บ่ได้เคยเบี่ยงนั่นได้นี่เนาะ
หยังก็มีให้แม่ บ่มี
อ
อืม
บ่ได้ผิดเถียงกัน
ืม อืม
อืม
แต่น้องเคยแต่คนกกหันบ่ได้ผิดเถียง
อืม
อืม
กัน
โอ
โอ้ๆๆบ่ถู
้
ตัวนี้หันบ่มีตัวนี้หัน
กกับเอื้อยกับน้อง
ไม่หกกันละว่าน่ะ
บ่ได้ตกเถียงบ่ได้ว่าป้าจักดี จัง
บัด
อืม
เอ้ยดีใจมีหยังก็อ่ะแม่เอ้ย
แบ่ง
เอามือเท่าเดินเลยจะได้ไปประตู
มาให้แม่เบิ่งมีหยังให้แม่เบิ่งลูก
อืม
โตโต
อืมนั่งลงลูกนั่งลง
เอาได้ไปจากลูกแล้วก็โทรจอบแม่เฒ่าหั้นแหล้วเนาะ
น้องได้ประเด็นปิดได้ประเด็น
ถ้าว่าทางเมียเจ้าบ่ติดต่อมาก็พอได้ยื่นนมยื่นหยังให้ทางแม่เฒ่าเลี้ยงลูกเนาะ
เอาจะปิดไม่แต่ว่าคือปะ
อืม
เออ
น้องอย่าลานะ
เราก็บ่ได้ว่าสิไปเลยดอกเนาะมี
เออ
ชัดใช้รถเด้อ
แต่ว่าคิดฮอดก็เที่ยวจอบเอา
หาเงินเลี้ยงนำแหล้วทองใสเอ้ยเฮ็ดได้ใดเนาะ
สามเขาใหญ่เนาะ
เฮ็ดใดก็ลูกเราเออ
อืม
สุดโตนผู้บ่ฮู้ความหั้นล่ะ
เอ็งใช้ชัดอะ หากเห็น
คัน
อืม
เกียวัน
ยืนได้ซ้ำเฮาอันนี้เนาะ
อืม
โอ
เลย้
ทำหาได้
ย
ฉันไม่ได้เข้าเฮือนเลย
ยื่นได้หั้นแหละ
บ่แน่น่ะบ่ได้ฮู้จักอีสังหะโอ
ยา
อืม
เราบ่ได้จักได้หาว่าพ่อกับแม่สิไปปะหาเบิ่งดูทองใส
้ย
เอ็งใช้ cái gì ชัดใช้ชิวๆเลย
ก็บอกลูกนำก็ได้เนาะย้านเพิ่นว่า
เขามาบอกนี่เราอาจสิพูดดอกน้อยๆซำนี้เนาะเอื้อยเนาะ
บอกไปหั้นแหละเราก็เว้าไปนำซื่อ
มีแต่เอื้อยกกพู้นแหละเอื้อยกกกับผู้น้อยนั่นแหละสิฮู้ได้ผู้นั้นและผู้กลางนั่นแหละเนาะ
อืม เห็นแล้วก็ค่อยเลยเนาะ
เอาไว้กระดาวเอาไว้
บ่คิดแบบว่าลูกเต้าสินะ
อืม
โอ้ย
ค่อยได้เด็กน้อยบ่รู้จักหยังเนาะ
มันเมื่อบ้าหรอ
อืม
มาทางบ้า
ปะมันจะหากับปะปะมันนั่นกับปะ
มันน่ะ
อืม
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 เคยพอ
ก็บ่เป็นหยังก็มีแต่ว่าคิดฮอดก็มาเที่ยวมาจอบเอาเด้อ
มันน่ะ มือกันยาบ่
อืม
เออ
โทรหากันน้องเอ้ย
เมื่อนำพ่อไว้นาง
เมื่อน้ำยาบ่ล่ะ
เมื่อมาอยู่นำพ่อบ่พ่อสิเมื่อป้าได้เด้น่ะ
เมื่อว่าล่ะ เมื่อนำเพาะบ่
บอกมายืมพ่อว่า
อยู่วันยาบ่เมื่อเอาไปได้เด้อ
โตบ่
เออเมื่อแล้ววะ
อา
<laughs> เราเงือกหัวเออเราวะ
เงึก
เมื่อเอาปลาเด้อล่ะเด้อ
โอ
เอ
้
เมื่อเอาปลาแดกเด้อที่
อืม
เออเออเหรอ
เงือกหัวว่าเมื่อปลาน้ำพ่อว่า
เมื่อเอาปลาเด้อลูกเด้อ
บ้านปลาบ้านพ่อมีปลาลาย
อ
จักคืวามอยู่ไดเนาะเออเรา
ม
2 ปีแล้ว
ว่าเออ
จะว่าบ่ได้นอนใช่ไหมแต่ของสายเมื่อคืนนี่คิดหลายนะเบิ่งตาคือสิรับแล้วฮะ
ก
เออคือเสียบๆแต่ติ
็ กันการนอนอยู่นอนนอนแต่หัวค่ำเลย
เมื่อนอนใช้
อืม
เพีย
คืนนี่นอนใช้คืนนี่
แต่คอยก็ยังไม่ได้นอน
นอนวุ่น
นอนเฮือนแม่บุญ
คืนเลยนอนตื่นนอน
เลย
โอ
ตื่นอยู่
นอน้ทั้งน้ำตาจักบ่เนาะ
ญาติแม่นอยู่
เบิ่งคือตาตูบแท้ซะ
แต่คิดเยอะ
คิดไปนำมันแหน่เนาะ
เออ
แต่คิดอยู่
ก็บ่ติ
หลักๆนี่ก็
นะเนาะ
เราเด้เออ
เรื่องลูกนี่แหละเนาะ
เลย
แบบว่ากำลังอันนี้หั้นนะมามองมาแม่งกันผัดโอ้ย
บ่ติไผแลนี่
ว่าง่ายก็
พ่อแม่แบบ
เนาะ
สินอนรับบัดคิดเห็นหน้าลูกเนาะท้องชายเนาะ
อืม
มันก็นอนบ่รับคือว่าแหละก็บ่ติเฮ้ย
แต่นอนนั่นรับพูดแล้วนอนนะ
ให้ใหญ่ก่อนว่าล่ะ
แต่คนนอนรับพูดแล้วนะบ่จักยังนอนนอนนะ
ใหญ่ละเมื่อเนาะ
คิดแบบว่าถ้าคือเฮานี่ก็
แต่พูดเราแต่พูดเรามากลางหมองหายยังบ่เมื่อเลย
ใหญ่ละเมื่อ อยู่กับยาเนาะ
ก็แบบว่าเออถ้า
เออๆๆ
ใหญ่ละเมื่อแล้วล่ะเด้อ
เฮาบ่พรากจากกันก็คือว่าแหละถึงสิได้อยู่นำ
อืม
อืม
กันคือว่าหั้นแหละ
บ่อีล่ะ เมื่อนำพ่อบ่ลูกบ่
อยู่น้ำยาเด้อล่ะเด้อ
เมื่อนำพ่อเด้อเออๆว่า
เนี่ยเออว่ะ
กอดพ่อไปกอดพ่อไป
ไม่เมื่อ
ไปกอดพ่อไปลูกล่ะ
เมื่ออยู่น้ำยาเด้อล่ะเด้อ
อา
เออ ฮู้ความเนาะเออเพิ่นน่ะหัวเพิ่นก็ได้
เมื่อน้ำยาเด้อเออว่าติ บ่ลูกเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เมื่ออยู่น้ำผาบ่ล่ะ บ่
<laughs> เมื่อบ่
เมื่อมันอยู่น้ำผา
ให้ซะเป็นหยังแม่เฒ่าพ่อ
เออเราว่า
เมื่อ
มารับเอาได้นี่ให้ซะเป็นหยังเจ้าน่ะ
อะไรเออเอออยู่
แล้วแม่เฒ่าก็มีแต่อยากเอาหลานไว้
เป็นป้าหมดเลยนี่มันบ่เป็นว่าคนแบบนี้
อืม
คนน้อยๆนี่จักหมดแพงกันเลย
คือว่าแหละคำว่าท้องสายสาวเมื่อบัดดูตนแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าเราก็เป็นคนเลี้ยงเนาะ
บ่ได้คือเจนอะไรมาบ่ได้คือเจนอะไร
อืม
เลี้ยง
มาล่ะนะ
พอดีเราเป็นลมเป็นแล้งเลยเหรอ
เฮา แม่นเราก็เฒ่าแล้วเฮาก็ย้านเราแบบกินฮอดหลานแฮงเนี่ยก็ย้าน ล้มป่วยไปอีกคนยังเต็กพี่น้องเอ้ย
ครับ ไป
อืม
คนเฒ่ากินฮอดลูกกินฮอดหลานนี่สุขภาพอ่อนแอใช่ไหม
กูได้ กินน่ะล่ะ
แม่นแม่น
เนาะ
นอนลง
ก็คือท้องสายยังว่ากินฮอดก็ยังว่าเฮาเป็นแบบว่า
เข้มแข็งเนาะ
หนุ่มแน่เนาะเข้มแข็งแน่มันก็
เออ
กินฮอดคือกันนั่นแหละ
สิ นั่น
อืม
อื
เว้าแล้วก็เช็ดน้ำตา
ม
สู้
บาดนี้ หือ น้ำตาตกในแล้วท้องใสข่อยนี่เนาะ
ถ้าเมียบ่ไปก็คือสิบ่ได้ไปล่ะว่าสงสัยก็ได้เนาะ
อืม
เฮ็ดให้มันเป็นไปเลยปล่อยไป
อ้าวบุญคิด
อ่อนนั่น
คือเอื้อยเราเว้าหั้นแหละเออ
ซะว่าบุญเรามีส่ำนี้เนาะ
เด้อ
ผ้ากำพลอย
พัฒนามาอยู่สำนี้นะ
อืม
อืม
เฮาสร้างในซำนี้น้อง
คิดไปนั่นเนาะ
บ่คันว่าเราเป็นคนอื่นเราคิดแบบว่าพากลูกพากเต้าเราก็ยังคิดนะ
อ้าวเอื้อยก็ให้ได้บาดนี้
อืม
<laughs>
อืม
คือคอยนำน้องแหละเนาะ
เมื่อน้ำผาบ่ล่ะ
อืมบ่ติเด้ไผก็เคยอยู่นำกัน
ใหญ่กันจังเมื่อเนาะ
น้องอยู่ใช้ได้มีปู
เออ
ใหญ่ละเมื่อเด้อ
มีปลาเอ้ยก็ดีใจแล้ว
อืม
บ่ต้องเอามาให้เอ้ยดอก
อืม
เอ้ยก็ดีใจได้แม่ได้กินน้ำ
เมื่อเอาปลามากินเด้อล่ะเด้อ
อันนี้ บ่มีแล้ว
อืม
คิดฮอดคิดถึงคือกันน้องให้อยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะเด้อ
อืม
บ่แม่นว่าน้องเคยน้องชายเอ้ยนี่
คือกันนะ
เอ้ยก็บ่มี
อืมน้องเคยกับซ้ำน้องชายครับผู้หนึง
น้องชายเอ้ยผู้หนึงแล้วเดี๋ยวนี้
คืนนี้ก็อยู่เล่นนั่นจนดึก
เฮาบ่ลืมกัน
ช่อง
อืม
บ่ปะบ่ทิมกันเด้อบัดนี้
แต่นั้นช่องนี่
มีหยังก็ถามไถ่กันเนาะ
บ่เห็นออกมา
ถามข่าวหากันบัดนี้
อืม
นั่นน่ะผิดกันแต่คนเดียวผิดคนเดียวคือว่าผิดเบิดคนนั่นแหละ
แต่ก็ทอยก็เมื่อแล้วล่ะเอ้ย
แม่นผิดให้กันแค่ผัวเมียก็ซำว่าผิดเบิดอัน
อืม
ครอบครัวยังมันใหญ่
อืม
ครอบครัวทั้ง
นะ
อืมแตกแยกไปเบิดเลยเนาะ
ป้าลุงเนาะแตกแยกไปเบิด
อย่างนี้นะ
เอ
เลย
อืม
อ
ว่าทั้งป้าก็บ่อยากให้ป้าให้ย่ากันว่าซั่น
เอาเมื่อแล้ว วันนั้นเรามายาม
แต่มัน
ซะเนาะ
เฮ็ดได้นี่
ทางเมียพามันอยากไปเองเนาะนั่นน่ะเขาก็ห้ามบ่ได้แล้วนั่นน่ะ
เขาอยากไป
อืม
ใจมันอยากไปเองน่ะ
เขาเอง
อืม
อืม
เขาก็จนล้างเมียจนให้อภัยแล้ว
อืม
อืม
หากแต่เมียก็บ่กลับมาเนาะ
ชุดแต่ให้อภัยเนาะ
สุดแต่ให้อภัยแล้วมันคงคนให้อภัยแล้วมันก็คนเฮาก็
จักสิอยู่ไปแบบใดเนาะ
ท้อนั่นเนาะ
อืม
อืม
รับอายเนี่ยล่ะ
มันให้อภัยมัน
อืมก็บ่ติ
ปกติแหล้ว
หลายอย่างแล้ว
อืมก็เข้าใจหัวอกเราอยู่พี่น้องเลย
บ่ติแหละซั่น อืม
ให้อภัยมาจนได้ให้อภัยเนี่ยจนจะถ่ายมากอันนี้ตอนนี้มันก็ดับบ่ได้ก็ได้บัดนี้
ตอนสุดท้าย
คือว่าแหล้ว
มัน
มาเนาะ
ทางเอื้อยเราก็
ดับตา
อย่าแบบจูเลย
อาศัยซุมเจ้าเนาะเบิ่งพ่อเบิ่งแม่
อืม
บัดนี้เราก็อยู่ครอบครัวอีกหนึ่ง
บัดเรามาคิดใช่แบบ
อืม
คำว่าท้องสายบ่อยู่แล้วนี่เรื่องแนวดินแนวอยู่กับแม่ตู้ก็สิลำบากอีกหั้นนะ
แม่น
เราก็ได้คิดไปบัดนี้
ลูกหลานหั้นแหละ
อืมลูกหลาน
นะมันก็
ผู้น้อยๆนี่แหละเนาะคันว่าส่ำนั้นเบิดใครอยู่
แล้ว ก็มันก็สิมี ผัวใหม่แล้วใช่มาเลี้ยงแม่เฒ่าเนาะบัดนี้
เออ
เว้าซั่นบ่บัดนี้
เออ
การและ
เออก็มีแต่แม่ทรงนั่นแหละเนาะ
อืม
เนี่ยนั่นแหละ
มันก็มีแต่แบบนั้นแหละเนาะ
พังเบิ่งเนาะทองใส
แต่ว่ามันสิว่า สิคือกันนี่บ่มันก็บ่ฮู้ใจคนต่างกันเนาะ
แม่น
อืม
หากแต่ว่าเพิ่นสิแพงลูกเฮาบ่ตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ฮู้
จะว่าเจ้าเมือกับเราก็มาบ่จักบาดนี้
บ่มา
จักแล้ว
บ่มาบ่
จักแล้วอันที่
บ่มา
เอา
ก็สิ
เอาได้คุย
คือฮู้
มา
กันนะบ่
น่ะเอื้อย
เว้านำแล้วว่าน้องบ่มา
อันที่ ก็สิมาอันที่ก็หยัง
โอ้ เพิ่นโทรหาเจ้าบ่เอ่ย
โทรหาแล้วได้ยินเราเว้าโทรศัพท์มื้อนั้นแล้วว่ายังบ่มาปีนี้ในฐานะปีนี้บ่มาเป็นได้ก็ยังบ่มา
อ๋อ ในปีนี้เนี่ยบ่มา
โอ้ภายในปีนี้
ปีต่อไปอาจบ่แน่เนาะ
อืม
ว่าเพิ่นว่าจะใช้หนี้ก่อนเพิ่นว่า
โอ
จะใช้หนี้ไผบ่ฮู้
อืม
้
อืม
หาเงินใช้หนี้ก่อนปีนี้ค่ะ
หากแต่ว่าเราเอาแล้วแม่นบ่ผัวนี่
โอ้งามเลย
บ่ฮู้แหละน้องบ่เว้า
โอ
น้องบ่เว้าให้ฟังจ้ะ
้
น้องบ่เว้าให้ฟัง
อืม
มีแต่ว่าภายในปีนี้บ่มาเนาะ
คนช่วย
โดย
อืม
คนช่วย
ยันว่าทองใสเมื่อยันว่าพ่อบ่พ่อแม่มา
คนช่วย
อีบาปลูกหั้นแหละเนาะ
แล้วบ่มา
อืม
หากคือว่าแล้วบัดมาอยู่นำกันผัดบ่ได้หาจังมันแฮ่งแตกเข้าเนาะ
การแล้ว
คนช่วย
มีแต่เอ้ยนี่แหละแลนไตแลนเนื้อเกี่ยวทางนั้นเกี่ยวทาง
อืม
อย่าปาได้
นี้
เอื้อยเราก็บะ
ได้
บางทีก็หมายทางในเมืองอาจจะมากวิ่งเนาะ
กะเบาะเรา
เออนะมันก็อาจบ่แน่เนาะไทยเนาะ
มันแน่
อืม ปีทางนี้เมื่อบัดทางนั้นมา
ในว่าสิมาจะเอาคนมานำมันยังฆ่าคนนี้เนาะบ่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เออ
เออ อย่าเพิ่นคิดว่าซั่นเนาะ
ดีมาพ้อกันเนาะ
พอกัน
ย่านรถไฟชนกันบ่
มาอย่าปะทะกัน
โอ
ว้ายอดบ่ได้เด้เนาะทองใส
้
เอออ้าวสงสัยคือสมมุติว่าน้องน้ำฝนพามาอีดีนี่สงสัยสิอดได้บ่
เวลามันขึ้นเด้
ลูกกับบูตัวนี้
บ่ฮู้คือกันเนาะ
เลย
อาจสิข่อยเบิ่งนี่คือสิบ่ได้ดอกข่อยว่า
โอ้
ก็อย่างนี้แล้วลูกอ่ะ
บ่มีดอกเนาะ
เพราะว่าเขาสิอยู่นำกันบัดย่านปะทะกันคือเจ้าเว้า
กลับมัดกันนะโอ้ย
คำลาไม้ดีก็มีแต่อย่างนี้เจ้าน่ะ
นั่นนี่
ตัวเนาะ
โอ้แม่น
เฮ็ดดอกต้องใส่เราก็เนาะ
แต่ที่ว่าบ่เฮ็ดนี่ก็บ่แม่นหยังย่านพิษเด้เนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเพิ่นมาค้ามา
แต่เขาเฮ็ดก่อนกันเขาเฮ็ดก่อนก็บ่ฮู้กันตัวนี้ก็
โอ้ย
บ่เราลงมือก่อนเขาลงมือก่อนคือเขาตัวนั้น
เบิ่งบัดนี้เอ้ยถาม อันก่อนเจ้าสิมาใช้ชีวิตคู่กับน้องน้ำผลเจ้าบ่ฮู้บ่ว่าเรามีผัวจักคน
ตากกูแน่
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ยาไหม
ฮู้แล้วบ่ตอนนี้
โอ้แต่ว่าโสด
เลยมีผัวเลยว่าโสดนี่เลยน่ะ
มีโสดอย่างเดียวนะเราอะ
แล้วพอเจ้ามาอยู่แล้วเป็นได้ซะบ่หลังจากฮู้ความจริง
จริงๆก็ให้อภัย
เอา
ให้อภัย
ได้ลูกคนหนึ่งแหละนี่
ใช่
โอ้ผู้ใหญ่นั่นแหละ
เลย
โว้ย
บ่ลูกหนึ่งลูกนี่หน่อย
ถามท้องสายบ่รู้เราบ่ได้ฮู้เลยว่าจักคน
ตอนที่ว่าเราก่อนสิฮู้ว่าน้องน้ำฝนมีผัวหลายคนนี่เจ้าว่ามีลูกกับน้ำฝนผู้นี้แล้ว
เลย
จึงได้ฮู้ว่าน้ำฝนมีผัวหลายคน
เลย
น้องคนน่ะตัวว่าเป็นลูกแม่ป้า
ป้าเนี่ย
อ๋อตัวว่านี่เป็นลูกแม่ป้า
ถ้ามาคนสิบอกว่าลูกน่ะพ่อแท้แล้วนะ
อืม
พอฮู้ความจริงเนี่ยก็จักคำสิเว้า
แต่เขาแล้ว
ให้อภัยคือเก่าให้โอกาส
อยู่ร่วมกันแล้วก็
เออ
เห็นหน้าแล้ว
อยู่กันเฮิงเลยเนาะ
แล้วก็ให้ไพ่อ่ะ เดี๋ยวก็เอาไปให้ลูกหน่อยว่าบอกว่าบ่ต้องไปหรอกว่านี่แหละให้ไพ่ซะ
โอ้
อยู่กันแล้ว
เพิ่นอยู่ด้วยกันเลยเนาะ
มันก็ดีว่าดีแล้วท่านนั้นบอกว่าเขาลูกเนาะว่ายังมีคนให้ไพ่ ก็จะ
มันก็เทินเนี่ยก็เลยมันอยู่กันเฮิงแล้วเนาะ
มันจะบอกว่าอย่าตัวอีกมาบอกกูมาว่าเอ้ยบ่ตัวไพ่จะประมาณมาสิตัวไพ่สิเลยว่ะ
โอ้
แต่ก็บ่ตัวไพ่แต่ไม่ว่าตัวทั้งโดน
เอาญาติดอกน้องเอ้ยเนาะถือว่าเพิ่นปั้นแต่งมาให้ซำนี้
เนาะแต่ว่าเรื่องผ่านก็ผ่านไปเนาะ
วาสนาอยู่นำกันได้ซำนี้
แม่น
มีแต่ว่าพ
บางทีอาจจะเป็นกรรมบ่เนาะก็มีเพิ่นให้มาใส่กรรมแต่ก็
ตอนหูว่ามีพวกนั้นเรายังอยู่หน้าภูเขานั้นเฮ็ดหยังเฮ็ดทานบ่ตอนนั้น
ไป อืม
ทานอยู่ตอนนั้น
อืม
หน้าภูเขาเราบอกว่าอย่างจุ้ง
เจ้าบ่ได้เอาลูกเจ้ามาบ่เสือเอ้ย
ไม่ได้เอามา
ก็ถือว่า
ว่าบ่เฒ่าใส่นอนก่อนบ่นอนยางมาเลยยางมาเลยยางมาเลยตอนหุ่นมาแต่หน้าโคกพวก
ถือว่าเจ้าก็เป็นคนที่ว่าจิตใจนี่ประเสริฐที่สุดเนาะหลังจากที่ว่าฮู้ว่าเมียมีผัวหลายคนนี่ก็ยังให้
อยู่สองคนเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่เป็นคนอื่นน่ะได้พิษกันแล้วในเฮือนในหน้าน่ะแล้วก็มีไฟอยู่นำเลยตอนนั้น
ตั้งแต่ว่าฮู้มานี่เนาะ
เลย
เจ้าผิดกันหลายเทื่อแล้วแม่นบ่แต่บ่ได้ผิดกัน
นี่กัน
เพราะว่าให้อภัย
หายอยู่ก็บอกอยู่ว่าตัวข่อยหยังเฮ็ดหยังตัวสมากินตัว
โอ้
มันก็จะรับได้บ่แล้วตอนนี้มันตอนนั้นคือบอกแรกซั่นตอนนี้
บ่ได้ตอนนั้นเนาะ
มันก็ได้รับเนาะ
อืม
ตอนสิเอากันแบบว่าตัวว่าโสดติ
โดดสิมาเป็นสิแหละมันก็ต้องรับได้ว่าเนาะ เป็นหยังเนาะ
โดย
เอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าหั่นแหละน้องเอ้ยเนาะ คันเมื่ออยู่พุ่นก็ตั้งมุกตั้งใจเนาะคันคือว่าได้เงินได้คำก็ส่งเงินทั้งลูกทั้งเต้าแน่เนาะทั้งแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่มีผู้หา ก็บ่คิดใส่พี่ก็คิดใส่ลูกหั่นแหละเนาะเพราะว่าลูกเฮาอยู่นำเพิ่น
เนาะอย่างนั้นก็ได้ ซื้อนมซื้อหยัง
เจ้าก็เมื่อก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อล่ะเด้อ ตั้งมุกขอให้มีชีวิตที่ดีกว่าเก่าบัดนี้อ้าว
คันสิสร้างครอบสร้างครัวก็ให้ เจอคนดีๆกว่านี้เนาะก็มักฮักเฮาแบบบ่ตัวบ่ต้มคือที่ผ่านมาแหละ
แม่นบ่จ๊ะ
บ่มา
แม่นบ่
ป้าสลาแต่ว่าให้เจ้าเดินทางกลับชนะมันสิคำเจ้าเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อท้องใสเด้อ
โดยสบายดี เด้อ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 
ดีเนาะ
พี่น้องเนาะก็เป็นมื้อที่สุดท้ายท้ายสุดเนาะที่นางทางน้องทองใสเพิ่นเข้ามาอำลาพาจากทางลูกเพิ่นพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยจักสิว่าใดๆพี่น้องเนาะก็ดูตนเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี